Trap Member ของเราในเดือนนี้นะครับผมขอบคุณคุณพจน์พิสนภูคุณสิทธิโชค คุณสัตย์ธินิพา คุณปกป้อง คุณนับแชท คุณ How to Fighter คุณคนย่างไก่ คุณสกายเลดคุณ Resident Evil คุณไมค์และคุณนภัสมากที่สนับสนุนในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ VFT by TRAP Channel ครับ ในคลิป Vanguard Zero วันนี้กลับมากันอีกแล้วนะ ก็วันนี้จะมาแนะนำ deck เหมือนเดิมครับของ patch ล่าสุดของเรานี่นะ ซึ่งจริงๆ deck นี้ต้องบอกก่อนเลยตรงนี้ว่ามันเป็น deck สุดคอรหาตั้งแต่สมัยการ์ดจริงละ แล้วก็มาถึงตรงนี้ก็ยังจริงๆ ก็แอบคิดว่ามันน่าจะเปลี่ยนอะไรให้ดีขึ้น แต่ก็สุดท้ายก็ยังคอรหาอย่างเช่นเดิมก็คือของ clan Aqua Force ครับชุด Legion นะครับขอเรียกว่า Legion แล้วกันจริงๆ มันคือคู่ของ Blue Storm นั่นแหละ แต่หลักๆ มันก็อยู่ในภาค Legion แล้วก็ Legion เนี่ยมันออกมาแค่ชุดเดียวด้วยของ Aqua Force ทั้งหมดนะครับโอเค ไปดูกันเลยแล้วกันนะและเดี๋ยวพอเราบอกกันทั้งหมดนะครับก่อนวิธีเล่นอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงข้อดีแล้วก็ข้อคอรหาที่มันเป็นมาตั้งแต่ในยุคอดีตนะจนถึงทุกวันนี้ที่มันยังโดนอยู่นะครับโอเค ตัวเริ่มครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัวเริ่มใหม่ จริงๆอ่ะไม่ต้องใส่ตัวเริ่มนี้ก็ได้ แต่ว่าเอาเข้าจริงๆ มันแทบจะไม่มีตัวเริ่มอะไรที่ดีๆเหลือเลย จะบอกว่าใส่ Bubble Age Drago Kid อย่างเงี้ย ตัว Bubble Age เองก็ มันก็เอาจริงๆ มันเดี๋ยวไปดูเทคตรงอื่นแล้วจะเข้าใจว่าทำไมถึงไม่ใส่ Bubble Age นะครับ ตัวนี้มันมีเทคบอกว่าถ้า Vanguard เข้าสู่ภาพ Legion สามารถนำเข้าสู่ soul ได้ van ได้รับ text นะครับ เมื่อ Vanguard โจมตีครั้งที่ 4 หรือมากกว่า counter blast 1จั่ว1 retire rear guard ฝั่งตรงข้าม 1 ใบติด resist โอเค จบ มาที่ PG ครับ PG ตัวนี้ก็จริงๆ คล้ายๆตัว PG ใหม่ที่เป็นไอโล่ประกายแสงไอตัวโล่ผลึกตัวนั้นแหละโล่มรกตแต่ทีเนี้ยตัวนี้มันจะติด Blue Storm ขึ้นมานะครับ ถ้าต้องการเล่น Blue Storm ล้วนอาจจะต้องใช้ตัวนี้ ตัวตีหมื่นครับ van ติด Blue Storm deck นี้ลืมบอกว่าติด Blue Storm ด้วยนะ ลงมาบวก 3,000 ครับ ถ้า van เราติด Blue Storm เกือบทั้ง deck เป็น Blue Storm ครับ ขาดตัวนี้ไปไม่ได้เลยเพนกวินครับผม ซึ่ง deck Legion ครับ ตัว soul blast 2จั่วพวกนี้จำเป็นมากนะครับ ไว้เอา soul ออกไม่งั้น mage เราอาจจะไปค้างอยู่ใน soul ได้ใส่ 3 ใบ แล้วก็มาที่เกรด2ครับ เกรด2จะมีของคู่รองเลยนะครับรองสุดๆเลยนะครับ ไอตัวนี้เก่งมากนะเราใน community ใน YouTube เราเคยโพสต์นะครับรีวิวไปแล้วว่าเป็นตัวหนึ่งที่แนะนำว่าน่าเก็บมากของ Aqua Force นะ แล้วทำให้ deck มันเล่นง่าย มันมีเทคง่ายๆครับ แค่มันตี hit van เป็นครั้งที่ 3 ของ turn นั้นนะครับ แค่ตีฮิตพอนะหรือมากกว่าก็ได้นะครั้งที่ 3 หรือมากกว่าก็ได้จั่วหนึ่งแค่นั้นเองจบ แล้วก็เทคมันอยู่ได้จากช่อง rear นะ แล้วก็จะมีตัวของ mage ครับ จริงๆ ตัวนี้ข้ามกาลเวลามานะ มันของจริงจะออกในภาค G อันนี้ออกมาก่อนเลยนะครับ มันมีเทคเหมือนคล้ายๆตัวของTidal Assault เลย มี text ในช่อง rear guard once per turn เมื่อ unit นี้โจมตี Vanguard ครับ ถ้า Vanguard ในภาพ Legion stand ตัวมันลบ5,000 ก็คือเหลือ 4,000 นั่นเองเอามาทำ wave แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งตัวนี้จะคล้ายๆบาซินนะครับ มันจะมีเทคเดียวกันถ้า Vanguard อยู่ในสภาพ Legion แล้วมันโจมตีครั้งแรกจะบวก 3,000 แล้วได้รับเทคมันจะสลับมันจะ change column ได้ แล้วก็มีเทคหนึ่งครับ เป็น text ในช่อง rear guard นะครับ ถ้า van ในสภาพ Legion counter blast 1จะทำให้ฝั่งตรงข้ามเกิดการ ignore intercept ก็คือตีแบบไม่สนใจ intercept เกิดขึ้นนั่นเอง แล้วก็สุดท้ายครับมันเหลือตัวเดียวไม่รู้ใส่อะไรจริงๆใส่อะไรไปก็ได้แหละนะครับ แต่ก็เราเลยใส่ตัวตี hit หงาย dam ครับแม่งแดก dam มาที่เกรด3เกรด3ตัวข้ามกาลเวลาครับ ตัวนี้มันมีเทคบอกว่า เมื่อจบการต่อสู้นะครับที่จะโจมตีถ้ามันอยู่ในทับ Legion ทิ้งการ์ดตัวที่ชื่อเหมือน van ก็คือ Persona ตัวเองนั่นแหละนะครับ จะเป็น Persona ตัวมันเองหรือ mate มันก็ได้พอ Persona เสร็จปุ๊บนะครับ มันจะทำการสลับตัวนะครับ unit ในมันบอกว่าเป็น Circle ด้วยนะ มันบอกว่าสลับ Exchange นะครับ ระหว่าง Circle ที่ไม่ใช่ช่อง Vanguard นะครับ ช่องอื่นที่ไม่ใช่ช่อง Vanguard ก็ถ้ามันบอก Circle อย่างเงี้ยอาจจะอันนี้ไม่แน่ใจรอคนมาคอมเมนต์พูดเพิ่มแล้วกันว่ามันทำได้หรือเปล่า เพราะว่ามันบอกว่าเป็น Circle เท่ากับว่ามันยกตัวที่ล็อกอะออกมาได้ มันงัดตัวที่ล็อกสมมุติว่าเราโดนล็อกแถวหน้า 2 ตัว แต่แถวหลังอะเราไม่โดนล็อกของทางซ้ายทางขวาอย่างเงี้ยหรือหลัง van เราไม่โดนล็อกเงี้ย เราสามารถงัด circle พวกเนี้ย สลับขึ้นไปได้ มันเราตัวแล้วตัวล็อกอะถอยกลับลงมาได้นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจแต่คิดว่าน่าจะมาเป็นอย่างนี้ เพราะว่าคำอธิบายมันบอกเลยว่า exchange position นะครับ between any card your circle อื่นที่ไม่ใช่ช่อง Vanguard นะครับ แล้วก็มันบอกว่าถ้าเป็นการตีครั้งที่ 4 หรือมากกว่าของ turn นั้น stand rear guard ของเรา 2 ใบด้วยนะครับผม แล้วก็ and all front line ก็คือแถวหน้าในช่อง rear guard เราจะบวก 5,000 จนจบ turn ด้วยนั่นเอง ก็ทำให้แบบว่าเหมือนอารมณ์ประมาณว่าเอา van ตีไปปุ๊บ แล้วมันก็จับ X ทิ้งตัวเอง แล้วมันก็จับ exchange สลับตำแหน่งขึ้นมา สมมุติว่าตัวโดนล็อกก็เอาตัวโดนล็อกไปไว้ข้างหลัง แล้วตัวที่ใช้งานได้ขึ้นมาแทน แล้วก็บวก 5,000 ให้มัน แล้วก็จับ stand ด้วยนั่นเอง อันนี้ก็ น่าจะเป็นลูกเล่นหนึ่งที่ถูกแก้ขึ้นมาเพราะการ์ดจริงจำเทคมันไม่ได้ แต่มันประมาณนี้แหละ แต่มันจะรู้สึกว่าจะยกทั้ง circle ไม่ได้นะครับ แล้วถ้าตีครั้งที่ 4 หรือมากกว่าก็ใน turn จะบวก 5,000 แค่นั้นเอง ตัวนี้ก็จะติดไว้ ตัวต่อมาครับ ก็จะเป็นใน Theta Burst นะครับ Theta Burst text ง่ายๆครับ ถ้ามันอยู่ในภาพ Legion ตีครั้งที่ 4 หรือมากกว่า counter blast 1จั่วการ์ด1ใบบวก 5,000 บวก cri แค่นั้นเองไม่มีอะไรมาก แล้วก็จะมีบอกว่าถ้ามีตัวอื่นใน same column บวก 3,000 นะครับ ซึ่งก็ตามนั้นนะครับ เทคมีแค่นี้เองก็มากด cri หรือมาช่วยตรงนี้ได้ ตัวต่อมาเป็นตัวรองครับ ไอตัว General นะครับ ไอตัว Mariner General เนี่ย ตัวนี้เทคมันค่อนข้างง่าย และส่วนตัวชอบตัวนี้ที่สุดในบรรดา Legion แล้ว เพราะว่าเวลามันเช็คได้ครับ เจอตัวมันเองนะครับ เจอตัวมันเองก็คือเจอตัวมันหรือ mate มันก็ได้ counter blast 1 stand rear 2ใบครับ แค่นั้นเองแล้วเทคล่าง counter blast 1บวก2,000 อันนี้ใส่พวกนี้ใส่ 4 หมดเลยนะครับแต่ตัวนี้จะโดนตัดให้เป็น heal ไปสุดท้ายอะไรก็ได้ครับใบสุดท้าย จะใส่กอรี่เมลสตอมก็ได้ถ้ามีหรือว่าจะใส่เป็นตัว break ride ก็ได้นี้แล้วแต่ความชอบเลยแล้วกัน เพราะว่าสุดท้ายมันเหลือว่างพอดี trigger draw 9 heal 4ครับ มือไม่พออยู่แล้วนะครับร้อยทั้งร้อยมือแม่งไม่พอแล้ว ถ้าโดน clan เผายุคนี้ด้วย ไม่เหลือห่าอะไรเลย โดน Perdition เผาทีก็เละเทะไปหมด โอเค วิธีการเล่นก่อนไปพูดกันอยากให้เข้าใจตรงนี้นิดนึง deck นี้มันเป็นที่คอรหามากๆ ในเรื่องของความไม่โอเค ในการเล่น อ่ะ มาดูตรงที่ว่าความไม่โอเคของ deck มันคืออะไร เทค เอาตัวที่ออกมาแล้วเทคตัวเนี้ยอ่ะถึงโอเค การ์ดจริงอาจจะออกมาช้าแต่ว่าอันนี้มันออกมาแล้ว เทคตรงเนี้ยครับ มันต้องรอว่า van อยู่ในสภาวะ Legion มันถึงจะใช้ได้ มันก็คือ text ของ Tidal Assault นั่นแหละนะครับนะซึ่งแน่นอนครับ Tidal Assault ใช้ได้เลย เทคเหมือนกันเลย แต่ตัวนี้ข้อดีคือมี resist Tidal ไม่มี resist นะครับ ก็แต่มันต้องรอไงนะครับทำให้วิธีการเล่นของมันต้นเกมตัดทิ้งได้เลยครับ ต้นเกมโอกาสเล่นต่ำมากๆ เราแทบไม่มีโอกาสเล่นในช่วงต้นเกมได้เลยมันก็แค่ตีแลกกันโง่ๆในช่วงต้นเกมเลย หรือว่าอย่างตัวเนี้ย ถ้าเราดูเทคของมันจริงๆ มันเทคมันก็คือบาซินนะครับ บาซินใช้ได้ต้นเกมตัวนี้ต้องรอ van อยู่ในภาพ Legion ถึงใช้ได้ ซึ่งแน่นอนครับ มันช้าตัว deck มันช้าไปหมดครับ ตัว deck มันพากันช้าไปหมด มันเลยกลายเป็นที่ข้อคอรหาว่าตัว deck มันช้าไปหมด แล้วทีเนี้ยกลับกันครับ ตัวของ van เอง Theta Burst มันไม่ได้ช่วยอะไรกับตัว deck ขนาดนั้นถามว่าถ้าใน Van Zero คงช่วยการ์ดจริงอ่ะมันตอนนั้นการ์ดจริงออกคือมันไม่ได้ช่วยมากๆนะMaelstrom Reverse เก่งมาก แล้วก็ตัวในเนี้ยมันช่วยได้แค่กด2คีแต่ว่าทุกอย่างมันต้องขึ้นอยู่กับสภาวะที่ว่าเราต้อง Legion แล้ว เท่ากับว่าเราจะรีบเล่นต้นเกมก็ไม่ได้ครับ เพราะว่าถ้าเราตีไม่ขึ้น wave 4เมื่อไหร่ ตัวของ Data Burst ก็ไม่มีคีเหมือนกัน หรือตัวที่เอามาสลับตำแหน่งเนี่ยโอเค มันในทาง logic แล้วอะตัวเนี้ยมันก็ทำให้แบบสลับได้จริงนะครับ แต่ว่าก็อย่าลืมว่าตัวมันก็มีความที่แบบว่าต้องทิ้งตัวเองอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นการทิ้งมือครับ มันก็เลยกลายเป็นข้อคอรหาโดยภาครวมๆของ Aqua Force ว่า Legion แล้วทำให้มันไม่เก่ง และตัวทำเกม Aqua Force จริงๆ ถ้าสังเกตตั้งแต่ยุคแรกๆมา มันจะเป็นเกรด2หมดเลยที่เป็นตัวทำเกม เกรด3มันก็คือยืนเป็น van เฉยๆนั่นแหละ แล้วก็เป็นตัว support หมายถึงว่าเป็นตัว sup ถ้ามันไปอยู่ rear กลายเป็นตัว support ให้ตัวเกรด2ซะด้วยซ้ำ Exchange ตีทำรอบอะไรเงี้ยเป็นเกรด2หมดนั่นแหละครับ มันเลยเป็นข้อคอรหาของตัวภาค Legion หลักๆที่มองว่าโอเคที่มันมีแค่ deck เดียว Legion ของ Aqua Force ที่มันออกในช่วงหลังมากๆ แล้วไม่มีปัญหา ก็คือ deck ในส่วนของ Ripple หรือว่าระลอกคลื่นนั่นแหละนะครับไอตัวระลอกคลื่นที่มันไม่มีปัญหา เพราะมันเป็น3เจียน3ตัวเล่นเกรด2อ่ะมันเลยใส่กันได้เต็มเหนียวพอสมควรนะ อันนี้ก็เลยแบบก็เลยเข้าใจได้ในระดับหนึ่งนะครับอ่ะมันพูดกลับมาที่วิธีการเล่นครับไอตัว deck เนี้ยต้องบอกก่อนว่ามันแอบเล่นยากอย่างที่บอกไว้เมื่อกี้ ก็คือถ้าเริ่มมาปุ๊บมันก็ ride อะครับ1 2คือมัน ride มันทำอะไรไม่ได้เลยนอกจาก ride เฉยๆยัน1 2 3ยืน3อยากให้ดีต้องยืนเป็น Theta Burst ด้วยนะครับนะยืนถามว่ายืนเป็นไอตัวที่มันข้ามเวลามาก่อนได้ไหมได้ แต่ว่าความจำเป็นมันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น เพราะว่ามันต้องหามีตัวเองอยู่บนมืออีกทีหนึ่งและ Aqua Force มันจำเป็นที่จะต้องมี rear guard เยอะๆ เพื่อทำรอบอยู่แล้ว ยืนเป็น Data Burst น่าจะคุ้มค่าที่สุดในการเล่นนะครับ deck มันจะเริ่มเล่นได้จริงตอน Legion ก็คือต้นเกมเนี่ยก็คือตีแรกครับวางเสพตีสวนกันไปสวนกันมาเฉยๆพอ Legion เนี่ยเราก็ต้องเริ่มอมตัวที่จะได้ใช้ถามว่าตัวอะไรได้ใช้บ้างอาจจะต้องมีตัว mage ของมันเองอ่ะของตัว Theta Burst เองอ่ะ1ใบนะครับแล้วก็ตัว อะไรก็ได้ที่เป็นเกรด2อีก1ตัวครับซึ่งอาจจะต้องมีตัวนี้คอย support นิดนึงนะครับนำมาชี้บวกพลังให้อะไรอย่างนี้คือเราต้องมีอย่างน้อยอ่ะมีตัวนี้1ใบแล้วก็มีเกรด2อะไรก็ได้2ใบอยู่ซ้ายอยู่ขวาเอามาสลับตำแหน่งคือตัวนี้เอามาตีทะลุ van tech เหมือนบาซินนั่นแหละนะครับ counter blast 1แล้วก็ตีเข้า van ไปก่อนเลยแล้วก็สลับตำแหน่งพอตัวที่อยู่เป็นเกรด2หรือเกรด3ที่สลับขึ้นมาเอาไปตีตัดเซฟตัวแล้วอีกตัวหนึ่งที่อยู่ข้างอีกข้างหนึ่งก็ไปตีตัดเซฟตัว van เองก็ตีครั้งที่4ครับตี2คีมันก็จะมี2คีทุก turn นั่นแหละแต่ทีนี้ด้วยปัญหาเดิมๆครับก็คืออย่างที่บอกไปว่าเกมมันวัดกันที่ intercept พอวัดที่ intercept ตัวเล่นเราตายชิบหายหมดนะครับแล้วก็มันจะกู้มือคืนไม่ค่อยได้มันจะเป็นปัญหานิดนึงเลยแหละเนื้อรังพอสมควรนิดนึงนะครับมันก็จะเล่นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะซึ่ง มันก็ ถือว่า เล่นได้ในระดับหนึ่งแล้วกันนะครับอันนี้ก็ลองเองแล้วกันสุดท้ายตามความชอบครับแต่รู้สึกส่วนตัวคือเขาแทบไม่ได้แก้เทคอะไรในส่วนของเกรด2ให้เลยแล้วก็ปัญหาเดิมคือมันต้องรอ van Legion ก่อน Aqua Force เคยเป็น clan ที่ทำได้เร็วกว่านี้พอมันช้าแล้วมันรู้สึกแปลกๆนะครับประมาณนี้ครับผมในคลิปนี้นะครับนะก็ ลองจัดดูได้ขำๆหรือว่าจะไปผสมของเก่าก็ได้นะครับถ้าชอบกดไลค์ตามกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่างๆของช่องเราครับผมนะ อยากสนับสนุนช่องเราเพียงเดือน15 บาทสามารถสมัครเป็น Trap Member ได้ครับฝากร้านครับผม TRAP Shop สนใจสินค้าเกี่ยวกับ Vanguard ภาค V สามารถสั่งได้ที่เพจ TRAP Shop นะครับลิงก์ description ข้างล่างเลยฝากแฟนเพจด้วย VFT By TRAP Channel ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่างๆช่องเราผมสวัสดีครับ